สวัสดีงามๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ สวัสดีวันปี๋ใหม่เมืองครับ วันนี้เป๋นวันปากปี๋นะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสุมาอภัยตวยป้อแม่ปี้น้องตวยนะครับเน่อ ปี้น้อยเข้าใจ๋ผิด คนเฒ่าคนแก่เปิ้นตั๊กมาครับ เปิ้นบอกว่าวันนี้เป๋นวันปากปี๋นะปี้น้อย แต่ว่าเป๋นวันพญาวัน เพราะปี๋นี้วันเน่ามี 2 วัน วันนี้ก็เลยจ๋ำเป๋นต้องแก๋งบ่าหนุนแหมใหม่นะครับเนาะ แต่ว่ากิ๋นบวช วันนี้ปี้น้อยจะแก๋งหื้อผ่อนะครับเนาะ ไหนๆ ก็เป๋นวันปากปี๋ครับ วันนี้เป๋นวันปากปี๋ แต่ว่าเฮาเข้าใจ๋เป๋นวันปากปี๋ แต่กิ๋นแก๋งบ่าหนุน 2 วันซ้อนก็บ่เป๋นหยังครับ วันนี้มันเป๋นวันปี๋ใหม่เมืองบ้านเฮานะครับเนาะ เริ่มต้นปี๋ใหม่ เนี่ยครับ คนเหนือเฮานี่จะเข้าใจ๋ว่าวันปากปี๋ ถ้ากิ๋นแก๋งบ่าหนุนเนี่ย มันจะมีอะหยังหนุนนำ นำพาชีวิตหื้อเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวอยู่ดีมีสุขนะครับเนาะ จ๋ำเป๋นต้องกิ๋นแก๋งบ่าหนุนแหมวันนะครับเนาะ วันนี้ปี้น้อยแก๋งหื้อผ่อครับ นะครับ ปี้น้อยก็เตรียมของไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวมาผ่อใก้ๆ ครับ อันนี้ก็ผักแค อันนี้ก็ผักละ ต้นหอมผักชี น้ำพริกแก๋ง บะเขือส้มน้อยครับ นี่ครับ บะเขือส้ม อันนี้ก็เป๋นหมู ขาดตึงบ่ได้ <laughs> ใส่หมูหลายๆ มันตึงลำนะครับเนาะ ใส่ตึงหมู ใส่ตึงกระดูกอ่อน มาเริ่มทำกั๋นเลยครับ มาเริ่มทำกั๋นเลย ผ่อใก้ๆ อันนี้บ่าหนุนหนุ่ม บ่าหนุนน้อยครับ ต๋ำกะเมาะครับ แก๋งกะลำ มาผ่อเครื่องมันก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้จะเป๋นไอ้หอมขาวหอมแดงครับ ใส่พริกแห้งนะครับเนาะ นี่ก็เม็ดผักป้อม ใส่ข่าเลยครับเด้อ แล้วก็กะปิ อันนี้จะเป๋นน้ำฮ้านะครับ น้ำปลาร้า ผักตี้ต้องเตรียมนะครับ อันนี้ก็ใบผักแคเนาะ ใบปูนก ใบอีเลิศ สะปะจื่อจะฮ้องครับ อันนี้ก็ใบผักละครับ เก็บมาอ่อนๆ เลย ต้นหอมผักชีครับ บะเขือส้มน้อยครับ เนี่ยครับ สิ่งตี้เฮาต้องเตรียมแก๋งบ่าหนุนนะครับเนาะ ขาดบ่ได้ก็หมูนะครับ ใส่หมูหลายๆ มันตึงลำ ใส่หมูกระดูกอ่อนนะครับเนาะ เนี่ยบ่าหนุนมันจะได้ยากนะครับ ถุงก๊อบแก๊บ ถุงแซวๆ ขวากๆ บ้านเฮานะครับ ใส่มือครับ เนี่ยอย่างบ้านเฮาเนาะ เก็บอย่างบ้านเฮา ยางมันนักครับบ่าหนุนครับ ลอผ่อยางมันเนาะ เป๋นหยังครับ ง่ายๆ บางคนกึ๊ดยากแก๋งนะครับเนาะ แก๋งบ่าหนุนบ่ได้ยากนะครับ นี่ เนี่ยครับ เอานี่มาเจ็ด ครับ มันจะติดไอ้นี่มาหมดนะครับ เนี่ยครับ ปัญหาเรื่องยุบเรื่องยางบ่มีปัญหานะครับเนาะ นะครับ มันจะติดมาถุงก๊อบแก๊บนี่หมดนะครับ หมดจัดละ บ่มีติดมือติดมีดครับ นี่ติดเขียงสบายมาก ติดมีดติดหยังสบายมากครับนี่ บางคนเปิ้นก็เอามีดไปจุบน้ำมันนะครับเนาะ นะครับ อันก็ครับ บ่มียางนะครับ นี่มันนี่ก็กว้างเนี้ย สับอีกเลยพี่น้องครับ แก๋งบ้านๆ เฮาเนาะ นั่น ใหญ่พ่องน้อยพ่อง ได้แล้วครับ ละไว้นี่ก่อน ไปต๋ำน้ำพริกกั๋นก่อนครับ น้ำพริก ต๋ำพริกก่อนนะครับ พ่อมเดี๋ยว วันนี้กับบ้านคนเมือง มีกับข้าวกับป๋าขายเหมือนเดิมทุกอย่างครับ มีลาบ มีลู่ อยากกิ๋นลาบก็ทักสั่งไลน์แมนมาได้นะครับ กับข้าวเมืองมีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนเดิมครับ มีทุกอย่าง ลาบก็มี ลู่ก็มีนะครับเด้อวันนี้ แก๋งบ่าหนุน ตำบ่าหนุน แก๋งโฮะ มีสะปะครับ แก๋งแคก็มี อยากกิ๋นกับข้าวเมืองครับ สั่งแอปไลน์แมนครับ วงเล็บวงในนะครับเด้อ อ้าว พอ แกะกันเลยครับ หมูใส่ไปครับ หมูสามชั้น กระดูกเดี๋ยวจะใส่ไปลูนเนาะ เอาพริกมาผัด มาคั่วหอมๆ ครับ เตรียมน้ำล้างครกไว้ใก้ๆ นะครับเด้อ ปี้น้อยใส่น้ำฮ้าไปหื้อหน้อยครับ มันจะได้หอมๆ มาใส่ต๋อนตี้เฮาผัดๆ น้ำมันนี่นะครับเด้อ เฮาผัดพริกนี่ครับ ตี้เฮาบ่ได้ใส่ฮ้าเป๋นตอน ปี้น้อยเอาน้ำฮ้าใส่ไปหื้อหน้อยครับ บางคนบางท่านเปิ้นบ่กิ๋นก็บ่ต้องใส่ครับ อัน จามแล้วก็ปอเลยครับ น้ำใส่เลย น้ำล้างครกนี่ละขาดบ่ได้ กับข้าวจะลำก็ย้อนน้ำล้างครกนี่แหละครับ หวานกว่าชูรสเหมือนกั๋น เติมน้ำแหมน้อยครับ น้ำล้างครกใส่ไปแหมน้อย เอาน้ำเติมน้ำไปแหมน้อยครับ ขนุนใส่ไปตวยเลยครับ ขนุนตี้เฮาทิ้งไว้ ปล่อยมันเดือดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไว้นี่ครับ ปล่อยหื้อขนุนสุก ขนุนเปื่อย เฮาไปเตรียมอย่างอื่นก่อนครับ เตรียมไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างครับ นี่ก็ผักละนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวอ่อนๆ ครับ ผักละผักแค นี่ผักแคครับ ล้างไว้เรียบร้อย ฉีกไว้เนาะครับเนาะ ต้นหอมผักชีครับ หั่นไว้ครับ ขนุนเริ่มสุกเริ่มเปื่อยก็อันนี้ใส่เลยครับ มะเขือส้มนะครับเนาะ นี่ครับ เริ่มเปื่อยแล้วครับ มาปรุงรสเปื่อยไปเรื่อยๆ ครับ รสใส่ไป รสดีใส่ไป อย่างละเล็กละน้อยต๋ามใจ๋ชอบครับ บ่กิ๋นก็บ่ต้องใส่นะครับเนาะ เหมาะขนาดพี่น้องครับ โอ้ มันจะลำกับกว่ากับข้าวเมืองเหนือเฮาตึงบ่มีแหมแล้วครับ แก๋งไปจ๋นบ่าหนุนสุก บ่าหนุนเปื่อยครับ เนี่ยครับ มะเขือส้มเปื่อยดีแล้วกา ผักใส่เลยครับ อันนี้ผักแคนะครับเนาะ ผักละผักแคครับ ใส่ไปเลย โอ้ มันหอมครับ มันหอมผักละ หอมผักแคบ้านเฮานะครับเนาะ ครับ โอ้ เหมาะขนาดพี่น้องครับ สุดท้ายใส่เลย ต้นหอมผักป้อมบ้านเฮาครับ ป้อมใบหอมนะครับ โอ้ มันหอมขนาดพี่น้องครับ แล้วอีกก็ปิดแก๊สได้เลยครับ มาเด้อครับ มาเด้อ ใผอยากกิ๋นแก๋งบ่าหนุน ต้นปี๋บ้านเฮา วันปากปี๋ครับ มาเด้อครับ มาเด้อ อ้อ เหมาะขนาดเด้อ โอ้ สุดยอดแล้วครับ ปิดแก๊สเลยครับ เป๋นไงบ้างครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ น่ากิ๋นก่อครับ แก๋งบ่าหนุนปี่หน้อยขี้เหล้ายะข้าวลำครับ บ่าหนุนเปื่อยเร็วดีขนาด ขอบคุณตี้ติดต๋ามครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ ขอบคุณตี้มาอุดหนุนตี้ร้านนะครับเด้อ ทักได้สั่งได้ทางไลน์แมน แอปไลน์แมนนะครับเด้อ หรือว่าสะดวกมารับตี้ร้านก็ได้ แล้วปะกั๋นวันพูกครับ สวัสดีครับ